นี้นะครับเราจะมาดูกันว่าแอปพลิเคชันไหนเหมาะกับเลเวลอะไรแบบคลิกๆเรามาดูกันนะครับน้ำดิบรอวอเตอร์อัลตราโซนิกเลเวลเรดาร์ไฮโดรสเตติกเลเวลแบบมีสายครับถังเก็บวัตถุดิบที่เป็นของเหลวลิควิดถังเรดาร์ครับไกเว์เรดาร์ดิฟเฟอเชอร์วิดลีโมดซีลแบบไดเรกแฟง เก็บเคมีที่เป็นของเหลวเคมีเข้าแทงเรดาร์ครับไกเบสเรดาร์ครับแล้วก็ดิปเพรสเชอร์ทั้งหมดส่วนมากจะเป็น explosion proof ครับทั้งเก็บเบียร์นมและผลิตภัณฑ์อาหาร daily product and food tank hygienic radar hygienic deep pressure ครับทั้งเก็บน้ำมันปาป and level, เล,เล์ม CPO tank capacitance level radar deep pressure ครับ หม้อเคี่ยวน้ำตาลถังหมักเอเทอร์นอมเวกคัมแพรนวิดเพรสเชอร์วิดรีโมทซีลแบบสองขาครับถังเก็บวัตถุดิบที่เป็นของแข็งเช่นปูนแป้งข้าวโพดน้ำตาลอันนี้เลยด้าครับสตีมดัมไกด์เว็บเลด้าวิดเพรสเชอร์วิดอินพาวไลน์ครับผม